สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และก็ทางด้านการเมืองนะครับ อย่างวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ โดยในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เคยเป็นสนามรบนะครับ ที่ต่อสู้ต่อสู้นะครับ เพื่ออุดมการณ์นะครับ จนที่ทำให้เราอ่ะมีเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยจนถึงทุกวันนี้ครับ
โดยที่แห่งนี้นะคะเคยเป็นสนามรบระหว่างฝ่ายทหารของคณะราษฎรกับฝ่ายทหารของกบฏบวรเดชเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ โดยแนวความคิดของการสร้างวัดแห่งนี้บริเวณทุ่งบางเขนเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภายใต้การนำของพันเอกหลวงพิบูลสงครามค่ะ
โดยมีเหตุผลสำคัญก็คือ เพื่อให้เป็นวัดอนุสรณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นวัดแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกแรกว่าวัดประชาธิปไตยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของวัดพระศรีมหาธาตุ หลังจากที่พันเอกหลวงพิบูลสงครามได้เสนอต่อที่ประชุมเพื่อขออนุมัติเงินในการสร้างวัด รัฐบาลในเวลานั้นมองว่าเรื่องนี้ควรเป็นงานกุศลของชาติที่ทั้งประชาชนและรัฐบาลมีส่วนร่วมกัน จึงติดประกาศเชิญชวนให้มาร่วมบริจาค และได้เงินบริจาคมาทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท จากงบประมาณที่ตั้งไว้ สี่แสน บาทค่ะ จากนั้นรัฐบาลจึงมอบหมายให้พันเอกหลวงเสรีเริงฤทธิ์และหลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้อำนวยการสร้าง โดยหลวงวิจิตรวาทการและพระพรหมพิจิตรเป็นผู้ออกแบบ ร่วมด้วยกับนายช่างจากกรมศิลปากรและกรมรถไฟ วัดประชาธิปไตยแห่งนี้ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองพอดิบพอดี ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระศรีมหาธาตุ เพราะหลังจากที่รัฐบาลได้ส่งคณะทูตพิเศษ นำโดยนาวาเอกหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ เดินทางไปยังประเทศอินเดียเพื่อขอพระบรมสารีริกธาตุดิน จากสังเวชนียสถานทั้งสี่ และกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ห้ากิ่ง รัฐบาลอินเดียได้มอบให้ตามคำขอ รัฐบาลจึงตกลงที่จะอัญเชิญมาประดิษฐานยังวัดที่สร้างขึ้นใหม่นี้ และตกลงที่จะเปลี่ยนชื่อของวัดใหม่เป็นวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร และใช้มาจนถึงปัจจุบัน เพื่อยกฐานะกับการเป็นพระอารามหลวง แต่ความหมายในเชิงสัญลักษณ์ในฐานะวัดประชาธิปไตยยังคงอยู่ในความทรงจำทางประวัติศาสตร์ วัดพระศรีมหาธาตุถือเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และทางการเมือง สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย การรำลึกถึงเหตุการณ์ปราบกบฏบวรเดช และเพื่อรำลึกถึงทหารและตำรวจฝ่ายรัฐบาลที่เสียชีวิตไปค่ะ
พระเจดีย์ศรีมหาธาตุด้านนอก เจดีย์องค์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากพระเจดีย์ของวัดราชาธิวาส ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นอย่างแรกเลย คือความเรียบง่ายของเจดีย์ที่ไม่ได้มีการประดับลวดลายมากมาย ต่างจากเจดีย์ในอดีต อย่างที่สอง คือส่วนที่อยู่เหนือองค์ระฆังขึ้นไป ตามปกติแล้ว โดยเจดีย์ในบ้านเราจะต่อด้วยบัลลังก์ทรงสี่เหลี่ยม และปล้องไฉนหรือบัวคุ้ม แต่เจดีย์องค์นี้ตัดบัลลังก์ออกแล้วต่อด้วยบัวคุ้มเลย ที่สำคัญจำนวนชั้นของบัวคุ้มคือหกชั้น ซึ่งเลขหกนี้ตรงกับหลักหกประการของคณะราษฎร เลขหกนี้ถือเป็นรหัสเลขสำคัญที่พบในงานศิลปกรรมโดยคณะราษฎรหลายแห่ง ในส่วนของจารึก พอเข้าไปใกล้จะเห็นบันไดทางขึ้นเพื่อเข้าไปข้างในพระเจดีย์ เจดีย์องค์นี้เราสามารถเข้าไปข้างในได้ แต่ก่อนเข้าไป เราจะเห็นจารึกแผ่นหนึ่งติดอยู่บริเวณทางขึ้น มีข้อความว่า เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพลตรีหลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องสร้างวัดประชาธิปไตยว่า ข้าพเจ้าอยากจะขออนุมัติเงินสักแสนบาท เพื่อสร้างวัดสักวัดหนึ่งในสมัยประชาธิปไตย และใคร่จะให้แล้วเสร็จทันงานวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ และสถานที่ที่สร้างนั้นอยากจะสร้างใกล้ๆกับอนุสาวรีย์หลวงอำนวยสงคราม ตำบลหลักสี่ ที่ประชุมตกลงเห็นชอบด้วย จารึกนี้จึงถือเป็นหลักฐานที่ยืนยันเรื่องการสร้างวัดแห่งนี้ได้เป็นอย่างอย่างดี และเห็นเรื่องที่น่าสนใจสามเรื่อง อย่างแรกเลย คือการสะกดคำว่าประชาธิปไตย ซึ่งในสมัยนั้นคำว่าไต สะกดโดยตอเต่าไม้หันอากาศยอยักษ์ ซึ่งต่างจากในปัจจุบันค่ะ ถัดมาคือเรื่องวันชาติ ที่ในวันเวลานั้น ใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันชาติอยู่ ต่างจากในปัจจุบันที่ใช้วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นทั้งวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ และอย่างสุดท้าย คือที่ตั้งที่วัดแห่งนี้สร้างอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์หลวงอำนวยสงคราม หรือที่รู้จักกันในชื่ออื่น บ้างเรียกอนุสาวรีย์หลักสี่ บ้างเรียกอนุสาวรีย์ปราบกบฏ บ้างเรียกอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในเหตุการณ์คราวปราบกบฏบวรเดช ยิ่งย้ำถึงความสำคัญของวัดแห่งนี้ขึ้นไปอีก อนึ่งปัจจุบันอนุสาวรีย์หลักสี่แห่งนี้ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากวงเวียนหลักสี่แล้ว และไม่เป็นที่แน่ชัดว่าย้ายไปที่ใดค่ะ โดยในส่วนเจดีย์ด้านในนะคะ พอเข้าไปข้างในเจดีย์ก็จะพบเจดีย์อีกองค์ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากอินเดีย เป็นเจดีย์ซ้อนเจดีย์ โดยเจดีย์องค์ข้างในไม่ได้ต่างอะไรจากเจดีย์องค์ข้างนอกเลย แต่สิ่งที่สำคัญของพระเจดีย์ของวัดแห่งนี้ ก็คือผนังด้านในของเจดีย์นี้ ที่เป็นที่บรรจุอัฐิของบุคคลในคณะราษฎร หรือบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม พระยาพหลพลพยุหเสนา หรือปรีดีพนมยงค์ค่ะ โดยจุดประสงค์ที่ทำเช่นนี้นะคะ หลวงวิจิตรวาทการได้เสนอความเห็นพร้อมยกตัวอย่างแพนธีออนของประเทศฝรั่งเศส เป็นสถานที่ฝังศพบุคคลผู้ที่มีชื่อเสียงที่ทำประโยชน์แก่ประเทศไม่ว่าจะเป็น ฌองชาค รุสโซ วิกเตอร์ อูโก อเล็กซองดูมา เป็นต้นค่ะ
พระอุโบสถ เป็นสถานที่สำคัญอีกส่วนของวัดแห่งนี้ ถ้ามองพระอุโบสถจากด้านหน้าและหยิบเหรียญห้าบาทไทยขึ้นมาเทียบ จะทำให้เห็นความคล้ายคลึงกันระหว่างสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับสิ่งที่อยู่บนเหรียญ เนื่องจากอาคารหลังนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตร ทั้งการวางผังและรูปแบบ ซึ่งเป็นแบบนี้เพราะผู้ออกแบบพระอุโบสถหลังนี้ก็คือพระพรหมพิจิตร สถาปนิกคนสำคัญของยุค และลูกศิษย์ที่ถวายงานใกล้ชิดกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ผู้ออกแบบพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร แม้เค้าโครงจะคล้ายคลึงกันจนสังเกตได้ หรือลวดลายมีความละเอียดอย่างมาก แต่หากมองลึกลงไปจะพบกับความแตกต่างมากมายหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่ถูกลดรูปให้เรียบง่ายขึ้น ซับซ้อนน้อยลง หรือลายไทยที่ถูกลดทอนลงจนดูคล้ายรูปเรขาคณิต เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะวัสดุที่ใช้ในการสร้างนั้นเปลี่ยนจากไม้เป็นคอนกรีต ซึ่งไม่เหมาะกับงานที่มีความพลิ้วไหว แต่อีกผลหนึ่งก็คือการปฏิเสธจารีตดั้งเดิม การแบ่งชนชั้นวรรณะ และสถานะทางสังคม ซึ่งในอดีตเคยแสดงออกผ่านความซับซ้อนหรูหราของงานสถาปัตยกรรม ไม่เพียงเท่านั้นแม้แต่หน้าบันของพระอุโบสถ ซึ่งเป็นองค์ประกอบเดียวที่ทำด้วยไม้ ยังแกะสลักเป็นรูปพระอรุณเทพบุตร เทพเจ้าที่มีพระวรกายเพียงแค่ครึ่งบน ผู้รับหน้าที่เป็นสารถีของพระอาทิตย์ โดยพระอรุณเทพบุตรเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งสอดรับกับการถือกำเนิดของประชาธิปไตยที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นได้เพียงแค่สิบปีเท่านั้น จึงอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่เทพเจ้าองค์นี้ถูกเลือกมาอยู่บนหน้าบัน พอเข้ามาด้านในก็จะพบกับความคล้ายคลึงกับวัดเบญจมบพิตรหลายอย่าง โดยเฉพาะช่องบนผนัง ซึ่งถ้าเป็นที่วัดเบญจมบพิตรจะวาดรูปแปดจอมเจดีย์ของประเทศ แต่ของที่นี่เป็นงานปูนปั้นผสมจิตรกรรมจำนวนหกช่อง เป็นรูปเจดีย์สำคัญในประเทศไทย เช่น วัดอรุณราชวราราม วัดปฐมเจดีย์ มีห้าช่องโดยอีกช่องเป็นรูปพระพุทธเจ้า ประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แทน นอกจากนี้บนผนังยังมีใบเสมาฝังอยู่ เป็นเครื่องยืนยันว่าอาคารหลังนี้คือพระอุโบสถจริงๆค่ะ
พระประธานของวัดพระศรีมหาธาตุคือพระศรีสัมมาพุทธมุนี ปางมารวิชัย ซึ่งจำลองแบบมาจากพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก อันเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงที่สุดองค์หนึ่งของไทย พระประธานองค์นี้มีความงดงาม สง่างาม และแสดงถึงศิลปกรรมไทยที่ทรงคุณค่า จึงเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธที่เดินทางมาสักการะ เพื่อแสดงถึงความสิริมงคลในชีวิต อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้สร้างวัด ที่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงเป็นศูนย์กลางทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของผู้คนในสังคมอีกด้วย พระพุทธรูปในระเบียงขด เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยจำนวนหลายสิบองค์ ประดิษฐานเรียงรายอยู่รอบพระอุโบสถ มีลักษณะการจัดวางเป็นแนวต่อเนื่อง รอบระเบียงขด ทำให้บรรยากาศภายในวัดดูสงบ สวยงาม และขรึมขลัง พระพุทธรูปเหล่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มาสักการะได้เดินเวียนรอบระเบียงขด พร้อมกับไหว้พระไปด้วย เสมือนเป็นการเจริญสติและภาวนาในทุกย่างก้าว นอกจากนั้นยังสะท้อนถึงคติการสร้างพระพุทธรูปจำนวนมาก เพื่อเป็นพุทธบูชาและเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงพระพุทธเจ้า โดยพระพุทธรูปกลุ่มนี้แม้จะเป็นศิลปะไทย แต่ก็มีการนำศิลปะจากหลายยุค ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัย อยุธยา ล้านนา และรัตนโกสินทร์ ซึ่งจะมีชื่อของผู้สร้างที่มีประวัติศาสตร์สำคัญทางด้านการเมือง อย่างเช่น จอมพลป.พิบูลสงคราม พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งอยู่ในนั้นด้วย ก่อนจะมีการสร้างวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ประเทศไทยอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐธรรมนูญโดยคณะราษฎร แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะมีความประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังมีแรงต้านทานจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ไม่ยอมรับระบบใหม่ ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความขัดแย้งได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือกบฏบรวเดชในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นการลุกฮือของกลุ่มนายทหารแล้วก็ขุนนางฝ่ายเจ้า ที่นำโดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบรวเดช เพื่อต่อต้านรัฐบาลคณะราษฎร โดยมีการเคลื่อนกำลังจากนครราชสีมาเข้าสู่กรุงเทพ หวังจะโค่นล้มรัฐบาลและฟื้นฟูอำนาจเก่า แต่ท้ายที่สุดรัฐบาลเนี่ยก็กลับเอาชนะได้สำเร็จ แต่ก็มีทหารและก็ประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ หลังจากเหตุการณ์กบฏบวรเดช รัฐบาลและคณะราษฎรเนี่ยจึงต้องการสร้างสัญลักษณ์ถาวร เพื่อย้ำเตือนว่าประชาธิปไตยอ่ะคือระบอบการปกครองใหม่ของประเทศ และรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในการปกครองระบอบนี้ จึงมีแนวคิดในการสร้างวัดนี้ขึ้น โดยเดิมน่ะตั้งชื่อว่าวัดประชาธิปไตย เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย และใช้สถานที่นี้เนี่ยเป็นบรรจุอัฐิของผู้ที่เสียชีวิตจากการปราบกบฏในครั้งนี้ ในปัจจุบันบทบาทของวัดพระศรีมหาธาตุได้เปลี่ยนจากการเป็นอนุสรณ์สถานทางการเมือง ไปสู่การเป็นศูนย์กลางของความศรัทธา และกิจกรรมทางพุทธศาสนา วัดแห่งนี้เนี่ยได้รับการยกย่องเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนโดยรอบ นอกจากนี้แล้ววัดเนี่ยยังเป็นสถานที่ศึกษาความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้านการเมืองสำหรับผู้ที่สนใจ เพราะว่าเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับการเมือง การดำรงอยู่ของวัดพระศรีมหาธาตุจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าการเมืองและศาสนาในสังคมไทยไม่ได้แยกขาดออกจากกัน หากแต่ถูกประสานกันไว้เพื่อสร้างความชอบธรรมและความศรัทธาแก่ระบอบการปกครอง วัดแห่งนี้จึงเปรียบได้กับสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยในพุทธศาสนาไทย และยังคงมีคุณค่าทั้งศาสนา การเมือง และสังคมในยุคปัจจุบัน